เอาไป40ดีกรีเลยไป <laughs> พี่นิคม เห็นหน้าสดนกไหมเมื่อกี้ <laughs> มื้อนี้มีตั้งแต่ไอ้ายเขามาก็เลยหยอกไอ้ายซื้อดอก ไอ้ายเขามาเล่นน้ำส่วงสุดท้ายว้าว <laughs> 40
ไม่ได้รักฉัน
ขอบคุณหลายๆไอ้นิคม
อาจทรมาน
40ดีกรีจริงด้วยอ่ะ ขอบคุณหลายๆอ้ายที่แท้มาจอบน้องมันบ้านี่ สภาพเละไหมเมื่อกี้ หน้าสดนกอ่ะ
ขนาดนั้น
เอาคนบ่ได้อาบน้ำเนาะมันก็ขี้ลายสิล่ะ
ที่เธอเหงา หากลองความสัมพันธ์ มันอาจดูลึกซึ้ง
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่นิคมนกขอบคุณหลายๆจ้ะ มักสาวทูจ้า <laughs> ไอ้นิคมสวัสดีไอ้กระท่อมเหรอเด้ฮะนี่ <laughs>
บอกใจอย่างนั้นถึงจะรู้เธอแค่ไหน เธอเห็นเป็นเพียงสิ่งทดแทนเป็นแฟนคงไม่ได้
ขอบคุณ40ดีกรีด้วยจ้า นี่หน้าสดอ่ะ สวยแบบพ่อแม่ให้มาได้แค่นี้ค่ะ สวยระยะสุดท้ายค่ะ หน้าสดค่ะ หน้าสด
แม้เธอดูเหมือนคนที่สนใจตัวฉัน
เขาโชว์เต้นเวิบวาบวิวเด้อเจ้าของเลยโซ่อันโซ่หนาบ่ได้อาบน้ำ <laughs> ใจบ่ใจบ่โซ่หนาน้ำบ่ได้อาบ
เจ้าของใจ
เขาโซ่เต้นวาบวิวกัน
ถึงฟ้า
เจ้าของโซ่น้ำบ่อาบเด้อ
พบกัน
ขอบคุณไอ้อ้ายทั้งหลายเด้อจ้ะ
ถึงจะรู้เธอแค่ไหน เธอเห็นเป็นเพียงสิ่งทด
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เขาเรียก ที่ไม่ ให้สุนัข รับถ่ายเธออะไรอ่ะ เขาเรียกขี้ไม่ให้สุนัข โอ้ยหนูแปลไม่ออกอ่ะพี่นิคม อันนี้นี่นิคมจากพี่ผู้ยาวใจจังนะคะ
แต่ไม่ถึงฟ้
ไอ้เกิดทูจ้าหัวใจกอดๆคักอยู่ดอก <laughs> น้ำบ่อาบแม่นบ่คักอีหลีแหล้วกล้าโซหน้าสดเนาะเออ เขาก็เต้นโซวาบหวิวกันเออ นกโซหน้าสดเฉยแล้วว่าหั้น
คงไม่ได้ ต้องเข้าใจ
ก็สิเห็นตั้งแต่คลิปนี้คลิปแรกคลิปเดียวแล้วเด้อจ้าช่วงเช้า <laughs> มื้อนี้อ้ายๆเข้ามาเออเคารพอ้ายๆทุกคนเด้อจ้า เปิดหน้าสดให้อ้ายๆเบิ่งเออ คนบ้านเดียวกันเด้อคน <laughs>
ก็ไม่ใช่
ขอบคุณค่ะ เจ้าสิ ไอ้บุญเกิดคันเจ้ามาเจ้าไปเล่นบ้านข่อยเด้อ เฮียนตะวันตกท้ายบ้านเฮียนปูนสองชั้นตะวันตกท้ายบ้านเด้อไอ้บุญเกิด บ้านโพนตาลเออคันเจ้ามาอั่นห้วยอารีอะ <laughs> ลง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 เดี๋ยวดูก่อน <laughs> พอดีแล้วเออเกินมา3 นาทีแล้วโอเคค่ะ นกขอบคุณนะคะ ขอบคุณอ้ายๆค่ะมาอยู่นำนกจน เวลาครบค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> ดู อุ๊ยเออเข้ารบให้เกียรติอ้ายๆคักเด้นี่กล้าโชว์หน้าสดให้เบิ่งนี่ <laughs> ขอบคุณนะคะ นกรู้ว่าพี่ๆให้น้ำใจมา ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ ไล่ผู้สาวลงอีกเนาะอ้าย <laughs> แม่นหยัง พี่สมใจยังอยู่เหรอคะ <laughs> อ้ายๆมันเข้ามาเล่นนำนกแหมนกก็เลย